Hilux Revo ปี 2016 นะครับล้อแม็กเวลขอบ 18 นะครับผมคันนี้มากับเครื่องยนต์ดีเซล 2.4 นะครับมีรถให้ท่านเลือกมากกว่า 300 คันนะครับผม สวัสดีครับ ผมเซลจับนะครับวันนี้เป็นตัวแทนจากเต็นท์รถกระบะ A4 นะครับวันนี้มีรถมาแนะนำ1คันนะครับผมนี่เลย เป็นเจ้า Revo นะครับ Hilux Revo ปี 2016 นะครับเครื่องยนต์ 2.4 นะครับไปเดี๋ยวเราไปดูรถกันเลยครับเป็นไงครับผมเชิญครับเริ่มต้นนะครับผม นี่เลยไฟหน้านะครับ มากับหลอดไฮโลเจนนะครับผม โอ้สวยงามนะครับสว่างรับรองความสว่างแน่นอนนะครับผมกระจังหน้า เป็นพลาสติกนะครับผมสีดำตัดกับสีขาวสวยมาก นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูล้อแม็กกันบ้างนะครับคันนี้นะครับมากับล้อแม็กเวลขอบ 18 นะครับผมโอ้โห สวยนะครับสีดำตัดกับสีขาวไปดูด้านหลังกันบ้างนะครับคันนี้สภาพยังดีมากนะครับผมสวยมากกระบะยังเดิมๆ ใช้งานได้อีกยาวๆนะครับ ไฟท้าย LED มือจับเป็นสีดำกับตัดกับสีขาวนะครับสวยงาม ดูฝาท้ายกัน แข็งแรงนะครับผมเอาไปใช้งานเอาไปบรรทุกอะไรได้หมดเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างนะครับเชิญครับ คันนี้เป็นเรื่อง standard นะครับผม กระจกยังเป็นแบบมือหมุนอยู่นะ หมุนง่ายครับผม นี่พวงมาลัยเป็นแบบธรรมดานะครับ ไมค์สวยข้างในสวยนะครับ ภายใน จอไฟติดทุกอย่าง ดูเบาะกันบ้างนะครับผม เบาะผ้าหุ้มสีดำนะครับ สวยงามนะครับ คันนี้ ภายในกว้างนะครับผมนั่งได้ ขับเปิดได้ครับ กว้างขวาง เอาไปใช้เป็นรถครอบครัวไปทำมาหากินได้สบายเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูเครื่องกันนะครับผม คันนี้มากับเครื่องยนต์ดีเซล 2.4 นะครับ สภาพภายในยัง สวยกลิ้งอยู่เลยนะครับ รถใช้งานน้อย ครับผม ครับสภาพยังดีทุกอย่าง เดิมๆครับคันนี้ สุดท้ายนี้นะครับผมสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจเจ้ารีโวคันนี้นะครับสามารถเข้าไปเยี่ยมชมในเพจของเราศูนย์รวมกระบะ A4 นะครับผม มีรถให้ท่านเลือกมากกว่า 300 คันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เพจของเราด้วยนะครับผมวันนี้เซลจับขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ